เย่กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการ
พากันเมาพิกเจอร์ค่ะ
พากันเมาพิกเจอร์ ค่ะพบกับพลอยปิยพรค่ะ
แล้วก็แอมไอรดานะคะ
อืม
โอเค่
เย
สำหรับธีมในวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรคะพี่พลอย
ก็เหมือน EP ที่ผ่านๆมาเนอะเราคุยแต่หนังอะไรที่แบบมันค่อนข้างโหด โหดเหี้ยมไม่ว่าจะเป็นแบบหนังตัวติดหรือรอบที่แล้วคือหนังเรื่องอะไรนะที่มาคุยกับวิว
จริง อืม มีครั้งที่แล้ว หนังผี
อืมนั่นแหละเหมือนเราเจอแบบรสชาติเข้มข้นกันมาเยอะละแบบ
อืม
คราวเนี้ยเราก็เลยอยากจะชวนแอมมาคุยหนังเรื่องอะไรที่มันแบบจะลงใจกันบ้างเออ้
ได
ก็เลยมาเป็นเรื่องรักละกันเออแต่คราวเนี้ยก็อยากจะให้มันแบบมีอะไรลูกเล่นขึ้นมานิดหน่อยเช่นแบบมีแบบ
อืม
mission อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เป็นแบบ mission ที่แบบว่าพระเอกนางเอกจะต้องทำอะไรบางอย่างร่วมกันหรือมี mission อะไรบางอย่างจนเขามาเจอกันอะไรอย่างงี้ถูกไหมเออ
อืม อืมใช่ใช่
พี่พลอยดูหนังรักเยอะไหม
ก็ถ้าเป็นสมัยโหสมัยวัยรุ่นโอ้โหพูดแบบนานมากแต่ก็นานจริงเออช่วงนั้นน่ะก็จะแบบดูบ่อยมากดูเกือบทุกอาทิตย์เออ
<laughs> เออ เออ มันมีช่วงหนึ่งแบบปี2000ที่แบบหนัง romcom มัน
เออ
ของฮอลลีวูดมันค่อนข้างแบบเยอะมากเนอะ
อืมอืม
ถ้านึกไปถึงแบบหนังโปรดที่พี่พลอยแชร์อะไรแบบพวก Love Actually หรืออะไรเทือกๆนั้นอะคือแบบเยอะมากเลย
อืม เออใช่ เออ ใช่
ก็เลยมีหลายเรื่องที่วันนี้อยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกท่านได้ฟังด้วยค่ะแล้วก็ป้ายยาไปลองฟังกัน
อืม อืม อืม
นะคะ
ค่ะ อ่าเรื่องแรกคือเรื่องอะไร
เรื่องแรกเดี๋ยวแอมเริ่มก่อน
โอเค
เรื่องแรกค่ะหนังโปรดสุดๆตลอดกาลเมื่อไหร่ที่รู้สึก เหงาหรือว่าท้อแท้กับชีวิตเนี่ยก็จะชอบดูเรื่องนี้
อืม อือหือ
ก็คือ The Proposal ค่ะ
อืม
หนังเรื่องนี้เนี่ย สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2009
อืม
เป็นหนังที่แบบแอมชอบมากอย่างที่บอกมันเป็นหนังตลกเป็นหนังโรแมนติกแบบครบรสมากๆเลยโดยที่
อืม อืม
ตัวแสดงนำค่ะคือซานดราบูล็อกแน่นอนว่าเขาเป็นแบบเจ้าแม่หนัง
อืม
romcom เนอะในยุคสมัยนั้นใช่แล้วก็
เออในยุคนั้นอืม
คุณไรอันเรโนลส์ค่ะก็คือพี่เดดพูลของเรานั่นเอง
อ่า โห อ่าฮะ
หนังเรื่องนี้ค่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมี mission ของมันอยู่
อืม
เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก็คือมันเป็น setting ของ บริษัทบรรณาธิการบริษัทแบบหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
นางเอกเนี่ยเขาเป็นเจ้านายที่แบบว่าเหมือนเป็นแม่มดของคนในบริษัทเลยแบบไปที่ไหนใครก็แบบจะซุบซิบว่าแบบเธอมาแล้วเธอมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม
ในขณะเดียวกันพระเอกไรอันเรโนลส์ของเราเขาก็เป็นเหมือนผู้ช่วยบก.เป็นแบบลูกหม้อให้กับนางเอกคนนี้แบบ
อืม
ก็จะก่นด่าตลอดแบบเป็นความพ่อแง่แม่งอนแหละความเจ้านายลูกน้องอะเนาะ
อืมอืมอืม
ไอ set conflict อันเนี้ยมันเกิดขึ้นก็คือ กลายเป็นว่าตัวซานดราบูลล็อกอะค่ะที่เป็นนางเอกของเรื่องอะเขามีสัญชาติเป็น Canadian
อืม
แล้วช่วงเวลาเนี้ย
อือฮึ
ปรากฏว่าเหมือนเขามีปัญหาเรื่องวีซ่าในการมาทำงานที่อเมริกาอะไรสักอย่างอะ
อ่าฮะ
ทำให้เขาต้องถูกส่งกลับประเทศ
อ่า
แล้วก็ดันเป็น ผู้ช่วยคนเนี้ย
เออ
เขาอยู่ในสถานการณ์อันวุ่นวายของวีซ่าของนางเอกพอดีอะ
อ่าฮะ
นางเอกก็เลยบอกว่าไม่ฉันไม่กลับประเทศ
เออ
ฉันจะอยู่ที่นี่เพราะว่าฉันกำลังจะแต่งงานกับคนอเมริกัน
อืม โอ้
ก็คือผู้ช่วยคนนี้
อ่าฮะ
ไลอันเดโนคนนี้นี่เอง
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าตกที่นั่งลำบาก
อืม
ว่า ทำไมฉันต้องแต่งงานกับเจ้านายแม่มดคนนี้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออเออเออ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีภารกิจตรงนั้นแหละว่า
อืม
นางเอกอะซานดราบูล็อกก็บอกว่า ถ้าเธอทำภารกิจเนี้ยสำเร็จอะ
อืม
ฉันจะออกหนังสือให้เธอ
อ
เพราะว่าพระเอกอะเขาเป็น
ื ม
writer ไง
อ่าฮะ
ที่เขาอยู่ในวงการนี้เพราะเขาอยากจะมาแบบออกหนังสือของตัวเองก็มีดีลนี้เกิดขึ้นก็เลยเกิดเป็นภารกิจว่านางเอกอ่ะก็จะต้องทำทุกวิถีทางให้การแต่งงานหลอกๆครั้งเนี้ยมันประสบความสำเร็จให้ได้
อืม อืม อืมอืม
และในขณะเดียวกันพระเอกก็ต้องทำภารกิจนี้เพราะฉันก็อยากจะออกหนังสือเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันก็เลยเป็นเรื่องป่วนๆของพระเอกนางเอกที่
อืม อืม
จะต้องทำภารกิจนี้ร่วมกัน
อืม
ระหว่างทางเรื่องนี้มันสนุกแล้วก็ตลกมากตรงที่อย่างที่บอกทั้งสองคนน่ะเขาเป็นคนที่เล่นหนัง
อืม อืม
comedy อะไรอย่างเงี้ยมาประมาณหนึ่งหนังกุ๊กกิ๊กมันก็เลย
อ่าฮะ
เป็นอะไรที่แบบธรรมชาติมากๆไอ้ความน่ารักของภารกิจที่เขาจะต้องทำอ่ะ
เออ เออ
คือมันก็จะมีหน่วยแบบสืบสวนว่า
อืม
เธอแบบหลอกแต่งงานหรือเปล่านึกออกใช่ไหมแบบอเมริกาก็จะมีแบบหน่วยสืบสวนว่าเธอหลอกแต่งงานรักกันจริงไหมเพื่อที่จะเอากรีนการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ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 ออ่าฮะ รักกันจริงหรือเปล่าเออเออ เออ
มันไอสองคนทหารเอ้ยไม่ใช่ทหารดิตำรวจพวกเนี้ยมันก็จะตามนางเอกกับพระเอกไปในแบบ
อืม อืม
บ้านของพระเอกที่阿ลาสก้าไปตามว่าแบบรักกันจริงไหม
อ่า อ่าฮะ อืม
ในขณะเดียวกันพระเอกก็ต้องหลอกพ่อแม่ว่า
เออ
อันนี้คือแฟนของผมเป็นเจ้านายของผมเองอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยมีอะไรแบบตลกตลก
โอ้โหเออเออ อืม
เป็นซีนแบบตลกตลกแบบสั้นๆอะ
อ่าฮะ
ในแบบตลอดทั้งหนังเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เป็นหนังที่แอมว่าสนุกใครแบบอยากได้เสียงหัวเราะใครอยากแบบเบาสมองอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็คือแนะนำมากๆกับ The Proposal ค่ะ
อืมก็เป็นหนังที่แบบว่าดูแล้วก็แบบใจฟูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ เวลาแต่ก่อนอ่ะมันจะชอบฉายแบบช่องเจ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เวลามันมีมันฉายทีไรอ่ะแอมจะต้องดูมันจนจบทุกครั้งเลยพอดูแล้วมันสนุกแบบรู้สึกดีมีความสุขอะไรเงี้ย
<laughs> เออ อื ม อืม อืมอืมอืม
แนะนำนะคะกับ The Proposal ค่ะ
โอเคเรื่องที่สองเรื่องนี้เก่าหน่อยไม่รู้ว่าแอมอะทันหรือเปล่า
อืม ลองพูดมาเพราะแอมเป็นเจ้าแม่หนัง romcom
นี่ก็คือเป็นเรื่อง 10 Things I Hate About You
อื มอืมอืมเคยได้ยินค่ะเคยได้ยินเคยดูเคยดู
เคยได้ยินไหม เคยดูปะ นี่ก็คือเรื่องเนี้ยมันก็เป็นหนัง romcom ปลายยุค 90 ที่ดังมากๆ
อืมอืม
แล้วก็จริงๆอ่ะเป็นหนังรวมดาวเหมือนกันนะเพราะมีตั้งแต่ฮีทเลดเจอร์เนอะหลายคนก็รู้จักเขาจากบทโจ๊กเกอร์จาก
โจ๊กเกอร์
The Dark Knight ก็ มีทั้งจูเลียสไตล์จูเลียสไตล์เนี่ยก็เป็นนางเอกจากหนังตระกูลสายลับเจสันบอร์น
อืม อ๋อ
ก็คือคนนี้แหละแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ตอนนั้นอ่ะก็คือเด็กมากก็คือโจเซฟกอร์ดอนลิวิต
เออ อุ๊ย
พระเอก
ความรัก
ความรักสมัยนั้นคือเขาแบบหนุ่มน้อยมากอ่ะ
อ๋อ
อ่ะพระเอก500 Days of Summer
เออใช่ใช่
ก็คือเรื่องเนี้ยคือดังมากๆในยุคนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่แบบแจ้งเกิดทั้งแบบฮีทเลดเจอร์หรือแบบแม้แต่โจเซฟเองก็ตาม
อืม อืมอืม
หนังมันก็เล่าเรื่องราวของอ่ะมีภารกิจเหมือนกันก็คือโจเซฟกอร์ดอนลิวิตเนี่ยซึ่งในหนังเนี่ยเขาชื่อ อะไรนะ คาเมรอนเนี่ยไปหลงรักเหมือนอารมณ์แบบสาวสวยในโรงเรียนอะเวลาพูดถึงแบบ
อืม
high school ในอเมริกามันจะชอบแบบแบ่งกลุ่ม
เออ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 
ตามหนังป๊อปอะเนอะมันก็มีแบบ กลุ่มเด็กเนิร์ดกลุ่มแบบ ไฮโซแบบนักกีฬาอะไรเงี้ยอ่ะพระเอกก็ดันไปตกหลุมรักกับแน่นอนสาวสวย
อืม
คือแบบดูดีอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าคือพ่อเขาอะเป็นคนที่แบบเข้มงวดมากคือไม่ให้ออกเดทเลยถ้าพี่สาวคือยื่นข้อเสนอมาให้ว่าถ้าทำให้พี่สาวของผู้หญิงคนเนี้ย
อืมอืม
ไปออกเดทได้ซึ่งก็คือจูเลียสไตล์ เขาก็จะยอมให้ลูกสาว คนที่พระเอกหลงรักอะออกเดทได้เหมือนกัน
อืม อืม
เสร็จทีเนี้ย คาเมรอนเนี่ยก็เลยต้องไปหาวิธีที่จะทำยังไงก็ได้ให้พี่สาวอะ
อืม
ยอมออกเดทซึ่งพี่สาวอะจะดูเป็นคนที่แบบ เหมือนต่อต้านสังคมเป็นแบบคนติดติดดูเป็นคนที่แบบเฟมินิสอะ
อ๋อ อาจจะหาแฟนยากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
หาแฟนยากเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็แบบเฟมินิสต์ จัดๆมากซึ่งตอนนั้นน่ะในยุคนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นแบบตัวละครแนวแนวนี้ที่เป็นนางเอก
อืมอืม ลุคแบบนั้นอ่า
รู้แบบนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยไปจ้างให้แพทริกซึ่งก็คือฮีทเลเจอร์ซึ่งตอนนั้นคือหล่อมากหล่อแบบใส่กิ๊กแบบผมหยิกผมยาวอ่ะ
อ่า <laughs> นึกออกเออเออ
แบบเท่มาก มาตามจีบทำไงก็ได้ให้แบบจีบให้ติดอ่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่าตัวเองก็จะได้ไปเดทสักที
จะได้ไปเดทนะ
นั่นแหละเรื่องนี้มันก็แบบเหมือนรวม iconic scene เด่นๆเช่นแบบ ซีนที่แบบฮีทเลเจอร์ร้องเพลง
อืม
เพลง I Can't Take My Eyes Off You ซึ่งแบบเป็นฉากที่แบบน่ารักมา
จริง iconic มากอืม
ก แล้วก็อีกซีนหนึ่งก็คือซีนที่จูเลียสไตล์นางเอกอ่ะ เออเออ แต่งกล
อืม
เล่ากลกับ 10 Things I Hate About You ออกมา ซึ่งก็เป็นชื่อของหนังเรื่องนี้
อืม อืมอืม
ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูก็แนะนำให้ไปดูกัน
อืม
ว่าภารกิจนี้เนี่ยมันจะ เป็นยังไงจบยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
อยากให้ไปติดตามกันค่ะ
ก็เป็นแนวแบบ รักโรแมนติกหวานซึ้งนิดๆใช่ไหมแล้วก็มี setting มันแบบเออ
อืมใช่
high school อืม
ใช่ นั่นแหละ
เออเออ
ก็แบบว่าเป็นแบบความรักวัยเรียนแบบ
อืม
ที่แบบเออดูแล้วแบบสดชื่นอะไรเงี้ย
ฝันหวานซีรีส์เกาหลี
ใช่ ใช่ถ้ายุคนั้นแบบคือยุคนั้นมันยังไม่มีซีรีส์เกาหลีไงเราก็ดูแบบหนัง
อืมอืมอืม
romcom อย่างงี้กันอ่ะ
อืมอืมโอเคค่ะเรื่องนี้ก็คือเรื่อง
นั่นแหละ อืม 10 Things I Hate About You ค่ะ
สำหรับเรื่องถัดไปที่จะมาป้ายยาพี่พลอยแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ สำหรับภารกิจรักครั้งนี้เนาะก็คือเรื่อง Music and Lyrics ค่ะ เรื่องนี้นะคะสร้างในปี 2007 ค่ะ โดยที่ผู้กำกับคือคุณมาร์ค ลอเรนซ์คนนี้เนี่ย reference เขาก็คือทำหนังรัก comedy มาเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวจะมีเรื่องถัดๆไปที่อยากเอามาแชร์กันด้วย
อืม
โดยที่เรื่องนี้ค่ะภารกิจรักก็คือมันเริ่มต้นจากนักร้องตกอับคนหนึ่งก็คือคุณฮิวแกรนท์ที่ ชื่อว่าอเล็กเฟชเชอร์เขาเป็นแบบนักร้องเพลงป๊อปที่แบบโด่งดังในยุค 80 แล้วพอมายุคปัจจุบันยุค 2000 ก็คือตกอับแล้วล่ะ ต้องไปเล่นตาม park ตามอะไร แล้วก็มีคนล้อมๆเป็นแบบยายแก่ที่รักเขาในช่วงเวลา 80 น่ะ
อ่า
ก็คือแบบไม่ค่อยดังไม่ค่อยมีงานมาจ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็พยายามที่จะหาทางให้ตัวเองกลับมา มีที่มีทางอีกครั้งในวงการเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็มีภารกิจว่าเขาจะต้องแต่งเพลงให้กับนักร้อง icon star ในณเวลานั้น ชื่อว่าคุณโคราคอแมนแบบ feel เป็นนักร้องสาวสวยที่กำลังโด่งดังมากเลย มาขอให้อเล็กซ์เฟชเชอร์แต่งเพลงให้เป็นแบบเพลงรัก
อืม
เพราะว่าเขาว่าตกหลุมรักเพลงสมัยก่อนของคุณอเล็กซ์เฟชเชอร์อยากให้แต่งเพลงรักให้หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่น ทีนี้เขาก็เลยมีภารกิจและที่จะต้องทำเพลงรักสักเพลงหนึ่งออกมา
อืม อืม
แต่เขาอะไม่มีพรสวรรค์ด้านการเขียนเนื้อเลย เพราะแต่ก่อนอะตอนเป็นนักร้องอะเขาทำ
อ่า
เป็นวงแบบคู่หู
อืม
ก็จะมีเพื่อนที่คอยเขียนเพลงเขาก็ทำดนตรีอะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบหัวหมุนมากว่าจะทำยังไงกับ การที่จะทำให้ตัวเองกลับมาดังอีกครั้งด้วยผลงานชิ้นโบแดงอันนี้แหละ
เออเออ
ก็ไปอุบิเหตุจับพลัดจับผลูเจอกับนางเอกค่ะ ก็คือดรูแบร์รี่มอร์
อืม
ซึ่ง ชื่อว่าโซฟีฟิชเชอร์ในเรื่องเขาเป็นเหมือนหญิงสาวที่แบบเรียนเอกการเขียนวรรณกรรม แล้วก็มีงานอดิเรกแบบรับจ้างทั่วไป วันหนึ่งก็มาเจอกันที่อพาร์ตเมนต์ของพระเอกกำลังรดน้ำต้นไม้ใส่หูฟังร้องเพลงที่เขาแต่งเองเป็นแบบ
โอ้
เป็นเหมือนแบบฮัมเพลงไปเรื่อยๆอ่ะ
เลิศ เออ
จนกลายเป็นว่าพระเอกอ่ะก็เหมือนชื่นชอบในเนื้อร้องอันนั้น
อืม
ก็เลยจ้างนางเอกอ่ะมาช่วยกันเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
อืม
ก็เลยกลายเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันมากก็คือ Way Back into Love
โอ้ชอบมากเพลงนี
อืม ที่แบบณเวลาหนึ่งมันดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเนาะเออเป็นเพลงที่เพราะมากนางเอกก็ช่วยเขียนเนื้อร้องพระเอกก็ช่วยทำทำนองจนมันได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นมันก็เลยมีเรื่องราวแบบความรักค่อยๆปะทุขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะอืมอืม
้ ดังสุดๆอืม อื มอืม โรแมนติกมากมีแบบ
อื ม
แต่งเพลงมีแบบว่าความรัก
ครบครบเครื่องเรื่องแบบความเป็นหนังโรแมนติกมากๆเลยเนาะมีทั้งเพลงรักมีทั้งแบบความเป็น
อืม อืม
comedy เบาๆแล้วก็ณเวลานั้นน่ะฮิวแกรนต์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นแบบเจ้าพ่อ
อ่า
หนัง romcom
romcom เออใช่
ตั้งแต่แบบ Notting Hill ตั้งแต่อะไรมาคือ
โอ้ อืม
เวลาเราแอมดูและแอมเป็นแฟนคลับเขาแอมก็จะตามดูเขาทุกเรื่องอะ
อืม อืมอืม
เรื่องเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าเออฮิวแกรนต์ก็ยังเป็นฮิวแกรนต์เออเขา
อืม
เวลาผ่านไปเขาแบบแก่ลงแต่เขาก็ยังเป็นเจ้าพ่อหนัง
อืม อืม
romcom ได้อะไรเงี้ยอืม
อืม ก็ยังเป็นคนที่แบบทรงเสน่ห์เอ่อ
ใช เออชอบมากค่ะก็ไปดูกันได้ค่ะเรื่องนี้ก็คือ Music and Lyrics แล้วก็ตามไปฟังเพลงประกอบเนาะ Way Back into Love เพราะมาก
พอจริง อ่ะ
ไปที่เรื่องถัดไปค่ะพี่พลอย
โอเคเรื่องถัดไปเนี่ยก็มีคำว่า 10 อีกเหมือนกัน
อืมอืมอืม
อ่ะพูดแล้วแบบเหมือนจะรู้เลยเนอะก็คือเรื่อง How to Lose a Guy in 10 Days เรื่องนี้เนี่ยก็กำกับโดยโดนัลด์เพทรีนะคะปี 2003 อ่ะ
อาขึ้นแล้ว
ห่ลุดออกจากยุค 90 เลย แบบพูดแล้วแบบรู้ไวเลยนะคะอะไรอย่างนี้ก็
<laughs>
อ่ะเรื่องนี้ก็แสดงโดยเจ้าแม่หนัง romcom ก็คือเคทฮัดสัน
อืม
ซึ่งในยุคนั้นก็คือแบบมีหลายเรื่องเลยเช่นแบบ อะไรบ้างวะ ลืม โอเค
<laughs>
นึกไม่ออกแต่เดี๋ยวจะแบบขึ้น pop-up ไว้ให้รัวๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแอมเปิดให้นะ ฮัตสัน
อยู่ๆก็แบบลืม
มันก็จะมีเรื่อง
ตอนนั้นเขาเยอะนะ
อุ้ยเยอะมาก
เยอะมากนึกไม่ออก
มีบรายวอลส์
เออ Bride War ใช่ใช่อันนั้นก็คือแบบเล่นกับแอนฮัทเวย์
ใช่ ไหม ใช่ใช่แล้วก็มีแบบสมัยก่อนก็แบบ
เออ
My Best Friend Girls
ใช่
อะไรมาเนี้ย
ก็คือเอาง่ายๆเขาเป็นเจ้าแม่หนัง romcom ในยุค
ประมาณหนึ่ง
2000 ต้นๆ
อืมอืม
แล้วเคทฮัดสันเนี่ยก็เล่นกับแมทธิวแมคคอนเฮย์
อืม
เป็นผู้ชายที่เล่นในไอเนี่ย Wolf of Wall Street เออ
Wall Street
นะคะ
เขาคือ Interstellar ป่ะ
ใช่ เออ Interstellar เออ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ
เข้าใจเออ
คุณพ่อ daddy นะคะ
อืม
ก็เรื่องนี้เนี่ย How to Lose a Guy in 10 Days คือแค่ชื่อหนังอ่ะก็เหมือนรู้แล้วว่าเรื่องมันเกี่ยวอะไรคือภารกิจมาเลยก็คือผู้หญิงก็คือเคทสันเล่นเป็นแอนดี้เป็นคอลัมนิสต์ให้กับนิตยสารที่ชื่อ
ภารกิจและ เออเออ
Composure
อืม
ซึ่งเราอารมณ์ก็อาจจะนึกกันถึงแบบ Cosmopolitan อะไรเงี้ยแบบ
อ่าแบบสาวสาว girly หน่อ่ยอืม
เออใช นิตยสารผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ต้องเขียนคอลัมน์
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นนักเขียนที่แบบอยากจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่ชีมาทำนิตยสารผู้หญิงอ่ะก็ต้องเขียนแบบคอลัมน์
อืม อืม
how to คอลัมน์ความรัก
อืม
ก็เลยแบบได้รับโจทย์ว่าจะต้องเขียนคอลัมน์ที่แบบทำยังไงให้ผู้ชายอ่ะหลงรักแล้วก็เลิกบอกเลิกภายใน10 วัน
อืมอืม
เออพอแค่ฟังแล้วแบบมันก็มันก็น่าดูเนอะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันก็คือแบบเหมือนเป็นการหยิบ เหมือนเคล็ดลับที่เอามาสอนว่าทำยังไงให้ความรักของคุณน่ะยืนยาวอะไรที่ควรืทำหรือไม่ควรทำอะไรเงี้ย
อ ม
ผู้หญิงก็แบบเป็นคนที่แบบเหมือน
อืม
เป็นคนที่แบบสวยแบบสนุกเป็นแบบ smart girl อะไรเงี้ยส่วนพระเอกแมทธิวแมคคอนเฮเนี่ย ก็ เป็นเบนจามินก็เป็นหนุ่มหล่อจากเอเจนซี่โฆษณาเขาก็แบบเหมือนเดิมพันกับที่
อืม
กับหัวหน้าตัวเองเหมือนกันว่าแบบถ้าทำให้ผู้หญิงคนนึงอะตกหลุมรักได้เขาจะต้องได้งานนี้อะไรเงี้ย
อ่าเออเออ
คนหนึ่งคือทำยังไงก็ได้ให้ต้อง
ต้องทิ้งเออ
ให้ผู้ชายใช่ให้ผู้ชายทิ้งอีกคนหนึ่งทำไงก็ได้ให้ผู้หญิงอะต้องหลงรักซึ่ง
อ่า
มีเงื่อนไขก็คือต้องเกิดขึ้นภายใน10วัน เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกัน
เรื่องเนี้ยมันก็เลยแบบมันสนุกตรงที่แบบ
อืม
ผู้หญิงอะคือมันต้องทำทุกอย่างอะให้ผู้ชายอะบอกเลิกให้ได้
เออเออ
มันก็จะแบบมีทำตัวแบบ จากคนที่แบบดูฉลาดฉลาดดูแบบสนุกอะไรเงี้ยกลายเป็นคนที่แบบ เหมือนต้องตัวติดแจต้องแบบเป็นผู้หญิงที่แบบ girly งองแงงอะไรเงี้ยทำตัวน่ารำคาญอะไรเงี้ย
อ๋อ งองแงง อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม อืม
ส่วนผู้ชายก็ต้องแบบเหมือนหว่านเสน่ห์โปรยเสน่ห์อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเป็นเรื่องที่แบบตลกดีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็จะมี iconic scene แบบ ผู้หญิงอ่ะก็จะเอารูปตัวเองไว้กับรูปผู้ชายอ่ะมาทำ Photoshop เพื่อดูว่าลูกของเขาจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง
เฮ้ยน่ากลัว
คือแบบเวลาเจอผู้หญิงแบบเนี้ยก็จะแบบคนอื่นผู้ชายคนอื่นก็อาจจะแบบ
กลัวไปแล้วเออ
กลัวไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าคนนี้ก็ต้องแบบทำยังไงก็ได้ให้ผู้หญิงอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยต้อง
เรื่องมันก็เลยสนุกตรงเนี้ย
อ๋อเข้าใจเออเออก็เหมือนว่าแม้ว่าผู้หญิงจะทำตัวแบบงี่เง่าขนาดไหนผู้ชายก็ยังต้องอยู่กับคนนี้ก่อนเพราะมันยังอยู่ในภารกิจของเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
อืม ใช่ อยู่ ใช่ใช่ ก็ถ้าใครฟังแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยน่าดูเนอะอะไรเงี้ยใครยังไม่เคยดูก็หรืออยากไปซ้ำอีกรอบก็ไปดูกันได้นะคะ How to Lose a Guy in 10 Days เชียร์มากเรื่องนี้เราชอบมาก
อืม มากันที่เรื่องสุดท้ายค่ะพี่พลอยเป็น เซตที่แอมรักตลอดกาลระหว่างซานดาบูล็อกและฮิวแกรนต์อย่างที่บอกไปก่อนหน้าคือสองคนนี้เขาเล่นหนัง romcom ด้วยกันหลายต่อหลายเรื่องมากแอมก็ตามดูหลายๆเรื่อง และเรื่องนี้คืออีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างแบบฮิวใจมีความสุขที่ได้ดูเนาะ จากผู้กำกับคนเดียวกันค่ะก็คือ Two Week Notice
อืม
ปี 2002 ต้นปี
อ่าเอา <laughs> โอเคโอเคต้นปี2000
2000 ต้นปี 2000 หนังเรื่องนี้ค่ะผู้กำกับก็คือคุณมาร์ค ลอเรนซ์เหมือนเดิมที่เขากำกับตัว Music and Lyrics ก็คือเป็นเจ้าพ่อหนัง romcom ในช่วงเวลานั้นมีแบบ นักแสดงที่เขาชอบใช้ด้วยก็คือเซตนี้แหละแบบตัวคุณพี่ฮิวแกรนต์เองหรือว่าตัวซาด้าบูล็อกเองนะคะโดยที่หนังเรื่องนี้ค่ะ Two Week Notice เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ นางเอกก็คือซานด้าบูล็อกค่ะเขาเป็นเหมือน ทนายความ ที่ ทำเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองอ่ะ
อืม
แบบช่วยเหลือสังคมประมาณหนึ่ง
อ๋อเออแบบทนายอาสากึ่งกึ่งอื
ในขณะ ใช่ใช่ feel นั้นแล้วก็พระเอกค่ะฮิวแกรนต์เนี่ยคุณจอชเวดอ่ะบริษัทเวดก็คือยิ่งใหญ่มากเป็น
ม
corporation ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับแบบพื้นที่อสังหา บริษัทอะไรทำนองเนี้ย setting มันคือ พระเอกอ่ะ ไอเวด corporation เนี่ยมันจะทุบตึกแล้วทุบตึกทุบสวนของชุมชนน่ะเพื่อสร้างแบบเป็นอาณาจักรอะไรบางอย่างของตัวเองเนาะ ในขณะเดียวกันน่ะคุณซานด้าบูล็อกนางเอกของเราอ่ะเขาก็ไปเป็นทนายที่ประท้วงอยู่ตรงตึกตรงนั้นอยู่ว่าอย่าทำลายชุมชนอย่าทำลายชุมชน <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
<laughs> เออ
ก็คือเป็น setting ที่แบบสองคนนี้ต้องเกลียดกันแน่ๆเนาะเขาคนนึงคือทนายสังคมอีกคนนึงคือแบบทำงานธุรกิจหา
เออเออ รวยเออ
รวยหาประโยชน์อะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่า นางเอกอ่ะก็พยายามที่จะไป เอาเรื่องไปบอกพระเอกแบบพยายามแบบหาเข้าหาตัวพระเอกเพราะว่าจะได้บอกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันกำลังทำร้ายชุมชนอยู่นะกำลังเอาแสงสว่างของชุมชนไปอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ อืม
ในขณะเดียวกันพระเอกช่วงเวลานั้นก็กำลังเจอกับคดีอะไรบางอย่างปวดหัวในบริษัทอะไรเงี้ย ต้องการหาทนายโดยด่วน
เออ
จับพลัดจับผลูก็เลยให้นางเอกอ่ะ มาเป็นทนายให้หน่อย
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวฉันน่ะ จะไม่ เอาพื้นที่ตรงเนี้ย
อ๋อไอซีก็คือมีแบบข้อแลกเปลี่ยนอ่าอืม
ไปทำอะไร ข้อแลกเปลี่ยนใช่ ก็เลยทำให้นางเอกลูซี่อะค่ะต้องมาทำงานเป็นทนายส่วนตัวให้กับบริษัทของพระเอกเวสคอร์ปอเรชั่นโดยที่ ทำไปทำมาก็กลายเป็นว่าแบบใกล้ชิดมากรู้ใจกันมากเป็นเหมือนคนที่มีอะไรด่วนอะพระเอกจะต้องโทรหาตลอดเวลานางเอกก็ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเลยทำเรื่องที่ตัวเองไม่คิดว่าจะทำในฐานะทนายอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
มันหนักข้อขึ้นทุกวันจนกลายเป็น อะไรอะไรก็ต้องถามหาแต่นางเอกไปหมด
อืม
แม้แต่จะเลือกเน็กไทเลือกเสื้อเลือกอะไรจนกลายเป็นว่า
อ่า
ความ ใกล้กันครั้งเนี้ยมันมีทั้ง
อ่า
conflict และมีทั้งความ
อ่าฮะ
romance อะไรบางอย่างเกิดขึ้น
อ่า
แต่ก็ต้องไปดูว่าหนังเรื่องนี้สุดท้ายแล้วสองคนเนี้ยเขาจะ มีผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงแต่ความสนุกของหนังเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกมันคือเคมีที่เขาทำหนังด้วยกันมาหลายๆเรื่องเนาะทางผู้กำกับเองแล้วก็ตัวพระเอกนางเอกที่เขาเล่นหนังด้วยกันมาเยอะมากจนเคมีมันน่ารักแล้วก็ดีมากๆเป็นหนังโรแมนติกเป็นหนัง
อืม อืม
comedy ที่แบบ บทจะฮาก็มีซีนที่ฮาไปเลยบทจะแบบโรแมนติกก็แบบน่ารักกับเขินอะไรอย่างเงี้ยในณยุคเวลานั้นที่เราไม่ได้มีแบบซีรีส์เกาหลีหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่แบบอยากแนะนำมากๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ
อืม
Two Week Notice
อืมน่าดูมาก
ก็ต้องไปดูว่าภารกิจของ นางเอกที่เข้ามาเพื่อปกป้องชุมชนเนี่ยเขาจะปกป้องได้ไหมหรือพระเอกอ่ะจะรักษาสัญญาครั้งนี้ที่ให้ไว้กับนางเอกได้หรือเปล่า
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
เลิศ โอเค
สำหรับหนังภารกิจรักของเราจริงๆอ่ะ
อืม
นอกจาก5เรื่องเนี้ยก็มีอีกหลายเรื่องมากที่่มันเข้าเกณฑ์ความเป็นภารกิจรักกันเนอะ
เออใช อืม แล้วแบบอยากจะใส่เข้ามาแต่ว่าก็แบบ เออไม่ได้ใส่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ว่ามีหนังเรื่องไหนที่คิดว่าเป็นหนังภารกิจรักที่อาจจะไม่ใช่ยุค
อืม
2000 ไม่ใช่ยุค
อ่า
199 ปลายๆก็ได้นะคะแช่ร์ยุคอื่นๆของคุณมาได้เราจะได้ไปตามกันบ้างเนาะ
<laughs> ใช อืม อืมแอบอยากชวนคุยว่าแบบ เออมันมี Rise and Downfall ของ romcom เออก็คือสังเกตได้ว่ายุคเนี้ยมันไม่ค่อยมีหนัง romcom ดีๆแล้วอะใช่ไหม
จริงจริง
เออเวลาเรานึกถึงแบบ list เรื่อง romcom ก็จะนึกถึงแต่หนังเก่าๆเออคือก็เลยไป
ว่า
search ดูว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรก็เลยเหมือนไปอ่านบทความในรอยเตอร์เขาบอกว่าเหมือนหนัง romcom อะคือยุคนึงมันแบบฮิตมากก็จริงเออแต่พอมันการมาถึงของแบบหนังฟอร์มยักษ์อย่างอวตารหรือแม้แต่แบบ
เฟื่องฟูมาก
Avengers Marvel เองก็ตามอะไรเงี้ยมันทำให้แบบคนที่จะทำหนังอ่ะเขารู้สึกไม่กล้าลงทุนเพราะว่า หนัง romcom อ่ะ มันทำให้คิดอ่ะยาก
มันอาจจะได้รายได้
เออรายได้มันใช
น้อยกว่าการเอาไปลงทุนทำแบบอเวนเจอร์ไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่ ใช่ใช่ อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบยุคนั้นน่ะเออมันก็เลยแบบเริ่มเสื่อมถอยลงจากที่มันบูมมากๆในแบบปลายยุค90ถึงแบบต้น 2000อะไรเงี้ย
อ๋อ เออ เออ
เออแต่ยุคนี้เราก็อาจจะได้ดูแบบซีรีส์เกาหลีเกาใจ
ใช่ใช่
อะไรแบบนี้เออ
นานๆทีจริงนะถึงจะเห็นหนัง romcom ที่มาจากฮอลลีวูด
อืมใช่
คือเห็นทีนึงอ่ะก็ต้องแบบอยากไปดูอย่างเช่นไอ้เรื่องล่าสุดที่เจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เล่น
อ๋อ
นึกออกปะ
คุณคุณ
ใน Netflix อะกับเด็กน้อย
อ๋ อ No Hard Feelings
ใช่ No Hard Feeling เออ
เออ นั่นแหละ
คือนานๆทีพอมันมีหนัง romcom มา
เราก็อยากดู
นี่ก็อยากจะไปดูมากเออเป็นคนรักหนัง
จริงเหมือนกัน
romcom
เออคือแบบเหมือนจริงๆอะเมื่อก่อนเราโตมากับหนังอะหนังแบบ romcom เนอะแล้วมาพอมาแบบยุคหลังๆเหมือนคนแบบโหยหาอะไรที่มันแบบมีความลึกซึ้งมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเราก็
อืม อืม
nostalgia แต่ว่าอยากกลับไปดูหนังอะไรที่มันแบบ
เออมัน
ย่อยง่ายแล้วก็แบบ
เออแบบ เบาๆอ่ะเนาะดูแล้วแบบไม่ต้องเครียดอะไรอืมอืม
ใจฟูเบาๆเออ เอออะไรแบบเนี้ยก็หลังๆก็แบบนานๆทีจะมี romcom ดีๆมาให้เราดูกันนะคะ
อืมก็แต่ก็มีเซตนี้ไว้ค่ะห้าเรื่องนี้ก็ไปติดตามกันได้ใครยังไม่เคยดูก็แนะนำจริงๆมันน่ารักแล้วก็เบาสมองไม่แบบเหมาะสำหรับเสาร์อาทิตย์นอนตื่นสายแล้วก็ดูสักเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยอืมอืม
อื ม ใช่ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อืม ใช่
สำหรับวันนี้ค่ะก็ Pagunmouth Picture เนอะก็
อืม
ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามทุกช่องทางของเราได้เนอะไม่ว่าจะเป็น
อืม
Facebook ค่ะ YouTube นะคะแล้วก็ TikTok ด้วย ส่วนสำหรับ Podcast ใครอยากฟังแค่เสียงก็จะมีใน Apple Podcast แล้วก็ Spotify ด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อน
อืม
ตอนหน้าจะเป็นอะไร
ใช่ อืม
ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย